เออ FC เขาก็บ่นเนาะพี่อ้วนอย่างงู้นอย่างนี้
ว่า แล้ว
อ่ะ FC มาให้
คืออะไรวะ
ตอน
อ๋อแพนเค้ก เค้กโห มีซอสมา3ซอสเลยอ่ะ เดี๋ยวก็มีคนแอบน้ำลายไหลก็ปล่อยเขาไปก่อนนะครับ มีมา3ซอสนะครับอ่ะรบกวนแกะหน่อย แกะหน่อยทีละอันทีละอัน เดี๋ยวเป็นอย่างนี้แพนเค้ก
อ่า
เดี๋ยวเปิดก่อนแล้วเปิดก่อน อันนี้เรายังไม่ต้องกินนะเราดมก่อน
อันนี้อันแรกเลย
กลิ่นโคตรหอมเลยวะ
ครีม
ครีมอ่ะเดี๋ยวราดครีมก่อน
นม
ดูการราดของเรามาแบบอย่างเงี้ย texture แบบเนอะๆหน่อยงานคืออะไร
ช็อกโกแลต
ช็อกโกแลตเอามาช็อกโกแลต อ่ะ texture ก็จะคล้ายๆกัน แต่กลิ่นโคตรโหยหวนมากเลย หนหวยมากเลยกลิ่นเนี่ยดูดิดูดิคืออะไรวะ มาดิ
น่าจะเป็น
ใบเตย ใบเตย
ผมว่าเหมือนชาว่ะ
ชานมชานม
ชาไทยชาเขียว
ชา
เดี๋ยวชิมก็รู้เองอ่ะ
ขอบคุณ ไอ้หนุ่มรูปหล่อคนนั้นด้วยนะพี่ไม่รู้ว่าชื่ออะไรอ่ะมันเดินเข้ามาก็เขินๆบอกพี่ผม ซื้อขนมมาให้พี่กินครับ
ใส่ไซไนด์ไหม
ใส่ไซยาไนด์มาเปล่าไม่รู้แต่ก็ว่าชิมให้แล้วกันถ้าตายช่างหัวแม่ง อ่ะ ดู อันนี้เป็นแพนเค้กนะขอบคุณไอ้หนุ่มรูปหล่อคนนั้นด้วยนะพี่ทำคลิปไปแล้ว นุ่มหอมหอมนม ละลายละลาย ดูช็อกโกแลต หอมมากหอมหวานหอมช็อกโกแลต ส่วนชาไทยเดี๋ยวดูก่อน มีคนแอบมองเราแหละแต่รู้เราก็ไม่ให้กินหรอก ดูนะครับนี่ลูกผสม ลูกผสม ก็ขอบคุณ FC ด้วยนะครับ ดูแลสุขภาพเป็นอย่างดีก็แบบนี้อร่อยมากเลยทีเดียว โห กินอีกนิดนึงนะกันเดี๋ยวมันมีคนมองเดี๋ยวมันจะไม่ได้กิน ไป เอาใจผมเลยนะ ผมชอบนมสด กลิ่นมันหอมหอมขึ้นเลย แต่ส่วนช็อกโกแลตนี่ก็ทีเด็ดเหมือนกันเข้มข้น ชาไทยจะเก็บไว้คนก็กินแล้วกันแล้วก็มีแอบคนแอบมองเอาเป็นว่าขอบคุณมากๆนะครับสำหรับ คนที่เอาของมาฝากนะครับผมก็ทำคลิปให้ ส่วนใครที่จะฝากรีวิวอะไรก็เชิญนะผมก็ทำให้ทุกแบบแหละมาคุยกันนะครับ ไก่ เอสซีนี้ให้บริการใครที่มีพระก็อย่าลืมส่งมาขายที่ ID ไลน์ด้านบนได้เลยนะครับ KIVINAI 888ไก่ เอสซี นี้ให้บริการนะครับไม่ว่าจะเป็น กรอบทองคำแท้ตลับฝังเพชรนะครับหรือจะเป็นพระเกจิอาจารย์นิยมไก่ยินดีรับเช่าแล้วก็จบให้ทุกระบบที่นี่ได้เลย ขอเชิญนมอีกทีแล้วกันนะครับมันเป็นอะไรที่แบบว่า ไอ้ขาใต้ตาอะไร
เมื่อกี้ว่าอะไรนะ
กลิ่นหอมมาก
กลิ่นหอมมากมันกระซิบอยู่ข้างหูตะกล้องไงกลิ่นหอมมากไม่กลิ่นหอมมาก
ฝากไว้ในช่องฟิต